สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระเลี่ยมเงินมาฝากนะพี่ ราคา150 บาทมี40รายการนะคะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลยเนี่ยเดี๋ยวน้องแรมจะให้ดูเนาะนี่ อันนี้น้องแรมมีมาฝากนะแต่อันนี้ขายราคา500นะพี่งดต่อนะหลวงปู่ปาน แล้วก็มีราคา300 2ชิ้นเนาะนี่ ค่ะ ชอบเนาะเผื่อสะดุดตา ราคา150 บาท150 บาทมีแค่40รายการนะอันนี้ก็300นะคะพร้อมกล่องเดิมสภาพเดิม ผิวเดิมๆนะพี่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมเนาะทีละชิ้นละอันนะพี่นะ ชอบชิ้นไหนก็ค่อยทักนะพี่เนาะ ฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะชอบชิ้นไหนทัก บอกตามหมายเลขนะบอก EP นะคะงดจองนะคะคนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่ชมองค์ที่1ได้เลยเนาะเรามาชมหมายเลขที่1กันได้เลย นี่ค่ะสมเด็จนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จ สวยจึ้ง นี่ราคาแบ่งนะพี่นะราคาแบ่งกันไปบูชาเนาะ ปกติน้องแรมไม่ให้นะพี่นะอันนี้ ราคาประมาณ500นะพี่นะ นี่ค่ะ สวยมากสมเด็จชิ้นนี้นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่2ออกนครสวรรค์ท่าตะโก33ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นสมเด็จเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่ ออกที่สิงห์บุรีวัดหนองปลาไหล นี่ค่ะหลวงพ่อบัว หยิบได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4นะพี่ พระอาจารย์คูณเป็นหลวงพ่อคูณปี330นี่ค่ะหยิบได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5นี่ค่ะอันนี้เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะ เหมือนขุนแผนนะพี่ ขุนแผนอะไรปกโพปกโพอะไรนี่แหละนี่ค่ะ ดูนะพี่นะชอบค่อยๆเอาไปนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6นี่ค่ะอันนี้เป็นพระสุพรรณกัลยา หยิบได้เลยนะ เป็นเหรียญ ปี41 41ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7พระปิตาหลวงปู่เอี่ยม ติดได้เลยรูปลักษณ์ทาทองเก่าต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย เหรียญข้าวหลามตัดนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อรวยปี54ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวน หมายเลขที่9นี่พี่นะ ปี32 ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเขาเรียกองค์อะไรลอยแก้วอะไรเนี่ย นี่ค่ะ สวยมากพี่ ถูกใจทักหาได้เลยนะหมายเลขที่10นะชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขเนาะแล้วก็บอก EP นะพี่ EP เก่าไม่มีนะ EP เก่าขายหมดแล้วนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลข11นี่ค่ะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวย เป็นรูปถ่ายขาวดำนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดสกิดหาน้องได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข12นี่เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นปี29นี่ค่ะเหรียญสวยมากนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13อันนี้เป็นพระกรุนางพญาเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข14อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เขาเรียกฟ้าคำลนหรือเปล่านี่ ดูกันเอาเองนะพี่นะสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นี่ค่ะอันนี้เต่า หลวงพ่อเงินนะพี่บางคลานพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่พอถูกใจก็ทักหาน้องแรมเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16นี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงปู่บุญมา นั่งจับเข่า ชอบพร้อมปิดนะรุ่นหนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข17เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะพี่ นี่ค่ะ ปิดได้เลยเจ้าขุนรุ่นหนึ่ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข18เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะอีกด้านนึงก็เป็นหลวงปู่สุข ปิดได้เลยนะพี่ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19นี่ค่ะสมเด็จปกโพ ดูให้ชอบนะพี่พอถูกใจแล้วก็ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข20นะคะ อันนี้นางพญาเข่าโค้งเป็นพระกรุเนื้อดินนางพญาพิษณุโลก อันนี้ปี14ปิดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข21หมายเลข21ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อจีบ นี่ค่ะ ออกอำเภอพระประแดง หลวงพ่อจีบต่อไปก็เป็นหมายเลข22นะพี่ หมายเลข22ก็เป็นพระกริ่ง พุทธเทวนิมิต เทว นิมิตนะพี่นะ ชอบสกิดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข23อันนี้เป็นพระศิวลี รูปหล่อศิวลี สวยจึ้งคนึงหานะพี่นะ พร้อมเลี่ยมเก่าๆต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้เป็นเหรียญ นี่ค่ะ ปี39 ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข25เสมาเนื้อชินนะพี่นะ จันทโลกนะพี่เป็นเสมาชินราชนะพี่นะ พระกรุเนื้อชินถูกใจทักหาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข26อันนี้เสด็จพ่อร5นะพี่นะ เป็นล็อกเก็ตนะพี่โคตรสวยอันเนี้ย เอาแกะทองไปขายแล้วนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข27เหรียญลงยาหลวงปู่บุญมานะคะ ลงยาสีส้มนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยออกที่กาฬสินธุ์นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข28เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร ด้านหลังเป็น เก้ารัชกาลนะพี่นะเก้าบารมีปกเกล้า ต่อไปก็เป็นหมายเลข29นี่ค่ะ เป็นเหรียญโอ้โหโคตรสุดอะ หลวงปู่สั้นเหรอ ปิดได้เลยนะพี่นะโอ้โคตรเก่า ต่อไปก็เป็นหมายเลข30นี่ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โส รูปหล่อหลวงปู่โสรุ่นหนึ่งออกลพบุรีนะพี่นะ แต่ค่อยดูค่อยชมนะพี่ถูกใจค่อยทักหานะต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่ค่ะ พระครูพรหมจริยานิมุตเนาะ ออกที่ชลบุรีนะพี่ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข32เป็นเหรียญหลวงพ่อศิลป์วัดอาหารไร่ระยอง เจ้าสัวนะพี่นะ เจ้าสัวหลวงปู่ศิลป์ นะคะ ชอบพร้อมติดสกิดได้เลย รุ่นมหาเศรษฐีนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่แสน นี่ค่ะ ลงยานะพี่นะ ออกที่ศรีสะเกษหลวงปู่แสน ต่อไปก็เป็นหมายเลข34อันนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อนะพี่นะสามกษัตริย์เงินทองนาคนะพี่ ด้านหลังเป็นพุทธชินราช สวยมากพร้อมกล่องเดิมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข35นี่ค่ะ ติดได้เลยพระธรรมโมลี ออกที่อุบล เอ้ยอยู่ที่ออกสงขลา นี่ค่ะติดได้เลยนะพี่นะ ขายตามสภาพนะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลข36เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะสะโซเซา ติดได้เลยนี่ค่ะปี38รุ่นสร้างโบสถ์ใหม่นะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข37เป็นเหรียญหลวงพ่อวิบูลย์เหรียญปลอดภัยนะพี่นะ กำแพงเพชร ปี10โอ้ยชอบนะพี่ถูกใจก็ค่อยเอาไปนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข38นี่ค่ะหลวงปู่สุข รอยจางอยู่ด้านหลังนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข39หมายเลข39ก็เป็นสมเด็จโต โอ้สวยมากนี่ค่ะมีลายเซ็นนะพี่ ถูกใจก็ว่ากันไปเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข40หมายเลข40นะพี่นะ ออกนครศรีธรรมราช ปี47นี่สวยมาก เป็นจตุคามนะ หลวงพ่อพันธุ์ถูกเสก ชอบปิดได้เลยนะหมายเลข41เอ้ย40ราคา150 บาทนะต่อไปก็เป็นหมายเลข41ราคา300นะพี่นี่ค่ะเป็นหลวงปู่คำ รุ่นเสาห้าออกที่ประจวบคีรีขันธ์พร้อมกล่องเดิม นี่ค่ะ อันนี้300นะพี่นะปี37ชอบพร้อมปิดพร้อมกล่องเดิมนะพี่นะ สกิดได้เลย หมายเลข41นะต่อไปก็42นี่ค่ะหมายเลข42นี่ออกวัดสุทัศน์นะพี่นะพร้อมกล่องเดิม ราคา300นะพี่อย่าหลงราคากันนะดูราคาเอ้ยดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่ก่อนทักนะคะ นี่ค่ะออกวัดสุทัศน์ ปี339ปิดได้เลยสวยจึ้งพร้อมกล่องเดิมนะพี่นะ หมายเลข42เนาะต่อไปก็ชิ้นสุดท้ายนี่เป็นหลวงปู่ผ่านเลี่ยมเงิน อันนี้ปิดไว้ที่500ใครชอบ ตัดสินใจได้เลยนะ แค่เลี่ยมเงินเนี่ยแค่เงินสั่งทำนี่ก็พันกว่า นี่ค่ะ แต่น้องแรมปิดไว้ที่500แบ่งกันไปบูชาเนาะหลวงปู่ผ่านตลอดเลยพี่นะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลยติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ สนใจชิ้นไหนบอกตาม EP เนาะดู EP ให้เรียบร้อยแล้วก็บอกหมายเลขนะ มาฝากพี่ๆ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ